สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาเที่ยวนะครับ น้ำตกพลิ้วนะครับซึ่งน้ำตกพลิ้วจะอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ภายในอุทยานก็จะมีปลาพวงหินนะครับที่มีแห่งเดียว ในโลกก็ว่าได้นะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่สำคัญนะครับก็ จะมีประวัติศาสตร์ที่สำคัญของไทยด้วยนะครับ เพราะว่า ที่นี่นะครับน้ำตกพลิ้วนะครับ รัชกาลที่ห้านะครับ ทรงเสด็จประพาสนะครับถึงสิบสองครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็มี พระมเหสีมาด้วยนะครับ แล้วก็พระองค์ก็ทรงโปรดให้สร้างพีระมิดนะครับแห่งความรักเพื่อเป็นที่ระลึกแก่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทา กุมารีรัตน์ พระบรม ราชเทวี ซึ่งภายในก็จะบรรจุอังคารของพระนางเจ้าอยู่ด้วยนะครับ และ ชาวบ้านก็จะเรียกกันติดปากว่าพีระมิดพระนางเรือร่มนะครับ แล้วก็มีธรรมชาติที่เขียวขจีมีน้ำตกที่เย็นนะครับไหล ลงมาจากภูเขานะครับที่สวยงามนะครับ นอกจากนี้รัชกาลที่ห้าก็ได้ทรง ให้สร้างอลงกรณ์เจดีย์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า นะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกในการ เสด็จประพาสน้ำตกพลิ้วนะครับพร้อมด้วย พระมเหสีนะครับก็คือ พระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวีนะครับ และก็มีเรื่องเล่า ต่อๆกันมานะครับ ว่าถ้าหาก คู่รักคู่ใดนะครับได้มาเที่ยวแล้วก็ได้มากราบไหว้อธิษฐานขอพรนะครับ ความรักของ คู่นั้นก็จะสุขสมหวังตลอดไปนะครับ ในบริเวณนะครับ อุทยานก็จะมีพืชพันธุ์นานาชนิดนะครับ ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ช่วงที่ได้มาก็คือเป็นช่วงที่ เป็นหน้าฝนนะครับก็ ฝนตกลงมานะครับและก็จังหวัดจันทบุรีนะครับก็เป็นเมืองเป็นจังหวัดที่ จะมีแค่สองฤดูนะครับก็คือ ฤดู ฝนกับฤดูหนาวนะครับ ฤดูร้อนก็จะไม่มีนะครับซึ่งก็จะเป็นเมืองที่เย็นสบายนะครับ เมื่อท่านได้เห็นคลิปนี้ชมคลิปนี้ก็ ถ้าผ่านไปผ่านมาทางจันทบุรีนะครับก็อย่าลืมมาเที่ยวแวะนะครับ น้ำตกพลิ้วนะครับเป็นน้ำตกที่สวยงามเย็นสบายนะครับ แล้วก็ มีความรักนะครับที่ประทับใจด้วย ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับครูไทยบ้านนอกด้วยนะครับ
ก็ ก็ลื่น
วันหลังครูไทยบ้านนอกจะหาคลิปดีๆมาฝากนะครับ
เพราะว่าจันทบุรีนะจากการผมที่สอบถามคนที่นี่เขาก็บอกว่า
ขอบคุณครับผม
จันทบุรีเนี่ยจะมีแค่สองฤดูกาลเหมือนภาคใต้นะคือ